สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sport Bar Moment นะคะ กับการรวบรวมเอาเรื่องราว ซึ่งเป็นโมเมนต์และวินาทีแห่งความทรงจำเกี่ยวกับวงการกีฬาทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นอกจาก 2 นักเตะจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะคะ อย่างอเลฮานโดร การ์นาโช ปีกดาวรุ่งวัย 20 ปี และค็อบบี้ ไมนู กองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยช่วยกันยิงคนละประตูนะคะในศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษ รอบชิงชนะเลิศฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์เมื่อวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะทำให้ขุนพลปีศาจแดงเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ 2-1 คว้าแชมป์ FA คัพสมัยที่ 13 ไปครองได้สำเร็จนะคะ พร้อมกับตีตั๋วลุยฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าได้อีกด้วย ไปดูกันที่อเลฮานโดร การ์นาโชนะคะ สตาร์ดาวรุ่งชาวอาร์เจนไตน์ปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ เขาเพิ่งจะคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองนะคะ หลังจากที่มีการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะที่สำคัญค่ะเขาเป็นคนยิงลูกแรกให้กับปีศาจแดงในการแข่งขัน FA คัพรอบชิงอีกด้วยค่ะอเลฮานโดร การ์นาโชเกิดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2004 นะคะ ที่กรุงมาดริดประเทศสเปน เป็นคนที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากการเล่นเพื่อความสนุกสนาน เป็นการเล่นฟุตบอลเพื่อเป็นยอดนักเตะระดับโลกนะคะ โดยเขาเนี่ยย้ายจากเคตาเฟ่อะคาเดมี่มาอยู่กับแอตเลติโกมาดริดอะคาเดมี่ในช่วงปี 2015 ซึ่งขณะนั้นเจ้าตัวอายุประมาณ 11 ปีการมาเป็นส่วนหนึ่งของตราหมีเขามีพัฒนาการที่ดีจนไปเข้าตาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ในที่สุดก็กลายมาเป็นสมาชิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ในช่วงเดือนตุลาคมปี 2020 ซึ่งสื่อหลายรายก็รายงานนะคะว่าการ์นาโชเนี่ยเป็นที่สนใจของยักษ์ใหญ่ระดับโลกหลายทีมแล้วค่ะ แต่ว่าที่เจ้าตัวเลือกย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงเป็นเพราะว่าต้องการดำเนินรอยตามไอดอลของเขานั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะคะ ซึ่งการย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงในประเทศอังกฤษก็จะต้องมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาและอุปสรรคสำหรับเขานะคะ เพราะเขาสามารถที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตและปรับตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ จนทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้ลงสนามเป็นกำลังหลักให้กับทีมเยาวชนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ยังสามารถพาทีมเยาวชนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ฟุตบอล FA Youth Cup ฤดูกาล 2021-2022 มาครองนะคะ พร้อมกับคว้าตำแหน่งดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์จากผลงาน 7 ประตู รวมทั้งคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของสโมสร หรือจิมมี่เมอร์ฟี่ Young Player of the Year มาครองอีกหนึ่งรางวัลด้วยค่ะ ผลงานโดดเด่นขนาดนี้จึงไม่แปลกใจนะคะที่จะได้รับความสนใจจากทีมปีศาจแดงชุดใหญ่ ก่อนที่ในฤดูกาล 2021-2022 การ์นาโชจะได้รับโอกาสให้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมปีศาจแดงชุดใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ลงสนามครั้งแรกในเกมที่พบกับเชลซีนะคะ โดยถูกเปลี่ยนตัวลงไปในนาทีที่ 89 ค่ะ ด้านประตูแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกของเจ้าตัวเกิดขึ้นในเกมที่พบกับฟูแล่มเป็นเกมลีกของฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งเขาเนี่ยยิงประตูชัยให้ปีศาจแดงแซงเอาชนะไปได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 2-1 ซึ่งในฤดูกาลดังกล่าวค่ะ การ์นาโชลงสนามไปทั้งสิ้น 37 นัด ทำได้ 6 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์รวมทุกรายการนะคะนอกจากนี้เขายังสามารถทำประตูชัยให้ปีศาจแดงบุกไปเอาชนะเรอัลโซเซดาดได้ 1-0 ในศึกยูโรปาลีก โดยประตูดังกล่าวถือเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในเวทียุโรปด้วยวัยเพียง 18 ปีเท่านั้นค่ะ สำหรับในฤดูกาล 2023-2024 การ์นาโชก็ได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเขาลงสนามไปทั้งสิ้น 50 นัด ยิงไป 10 ประตูรวมทุกรายการค่ะ ที่สำคัญนะคะยังสามารถคว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2023-2024 ไปครองได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นประตูที่เกิดขึ้นในเกมที่บุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันด้วยสกอร์ 3-0 จากจังหวะเปิดบอลทางด้านขวาของเดียโก้ดาโลนะคะ ก่อนที่ดาวรุ่งรายนี้จะกระโดดจักรยานอากาศยิงประตูสุดสวยเข้าไปในนาทีที่ 3 และล่าสุดค่ะ กับการมีส่วนช่วยให้ปีศาจแดงคว้าแชมป์ FA คัพสมัยที่ 13 ซึ่งเขาเป็นคนยิงประตูแรกให้ทีมในนาทีที่ 30มาถึงอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งของปีศาจแดงนะคะ นั่นก็คือค็อบบี้ ไมนู กองกลางวัย 19 ปีค่ะ ผู้ซึ่งยิงประตูที่ 2 ให้ปีศาจแดงในรอบชิงศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษล่าสุดค่ะ ไมนูเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายนปี 2005 ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ 5 ขวบค่ะ โดยเล่นกับทีมเล็กๆ อย่าง Cheddar and Gately โดยที่มีสตีฟแวร์โค้ชของทีมขณะนั้นเป็นผู้ฝึกสอนนะคะเขาถือเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์แล้วก็ทักษะที่ดีแล้วค่ะ ทำให้ฝีเท้าของเขาเนี่ยก้าวหน้ามากเกินอายุ มีความแข็งแกร่งทั้งการเลี้ยงบอลและความแข็งแกร่งทั้งทางร่างกายที่น่าประหลาดใจนะคะ กระทั่งเมื่ออายุ 9 ขวบ ไมนูนั้นมีโอกาสได้ร่วมอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดซึ่งถือเป็นช่วงสำคัญในการพัฒนาของเขาแล้วค่ะ ได้เล่นกับผู้เล่นที่มีอายุมากกว่าเป็นประจำ ซึ่งกลายเป็นการขัดเกลาทักษะของเขาไปโดยปริยาย โดยไมนูนะคะได้รับสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2022 ค่ะ หลังจากที่เขาเนี่ยมีโอกาสได้ลงเล่นกับทีมปีศาจแดงเยาวชน ชุด U18 U21 และ U23 นะคะ และชื่อของเขาก็ถูกพูดถึงอย่างมากในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เพราะนี่ถือเป็นกองกลางที่เล่นได้อย่างโดดเด่นกับทีมเยาวชนปีศาจแดงค่ะ เขาได้โอกาสจากเอริกเทนฮากให้ลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 นะคะ รวมถึงได้โอกาสเป็นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพที่ปีศาจแดงเปิดบ้านชนะชาลตัน 3-0 เมื่อเดือนมกราคมปี 2023 ซึ่งลงเล่นไป 30 นาที อีกทั้งยังเคยได้รับรางวัลนักฟุตบอลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสร หรือจิมมี่เมอร์ฟี่อวอร์ดในช่วงปลายฤดูกาล 2023 อีกด้วย เข้าสู่ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะคะ ไมนูมีโอกาสลงสนามให้กับทีมไป 35 นัด ยิงไป 5 ประตูค่ะ ซึ่งประตูล่าสุดก็เป็นประตูที่ส่งให้ปีศาจแดงคว้าแชมป์ FA คัพอังกฤษ ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูเกมนัดชิง FA คัพอังกฤษ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมากันค่ะ โดยนัดชิงชนะเลิศแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์นะคะ ซึ่งปีนี้ก็ยังเป็นดาร์บี้แมตช์และเป็นคู่เดิมเหมือนปีที่แล้วค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดฉากครึ่งแรกมาเนี่ยทั้งสองทีมยังเล่นกันแบบระมัดระวังตัวพอสมควรเลยนะคะ โดยที่แมนซิตี้เป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่าตามคาด ก่อนที่นาทีที่ 30 จะกลายเป็นแมนยูที่ขึ้นนำก่อน 1-0 จากจังหวะที่ยอชโก กวาดิโอนมงคืนหลังพลาดค่ะ ก่อนจะโดนอเลฮันโดร การ์นาโชฉกบอลเข้าไปยิงแบบง่ายๆ นาทีที่ 39 แมนยูขึ้นนำ2-0 ได้สำเร็จนะคะ จากจังหวะสวนกลับ เริ่มที่การ์นาโชจ่ายให้บรูโน่ แฟร์นันด์สแล้วก็ไหลต่อให้ค็อบบี้ ไมนู หลุดมาซัดสวนตัวสเตฟาน ออเตกาเข้าประตูไป แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังช่วงท้ายเกมนาที 87 แมนซิตี้ตามตีไข่แตกไล่มาเป็น 1-2 จากลูกยิงเสียบเสาแรกของเชเรมี่โดกู เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มนะคะทำให้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 ผงาดคว้าแชมป์ FA คัพเป็นสมัยที่ 13 ได้สำเร็จ ถึงแม้นี่จะเป็นฤดูกาลแรกของอเลฮันโดร การ์นาโชและค็อบบี้ ไมนูในการเป็นกำลังสำคัญของแมนยูนะคะ แต่ว่าพิสูจน์แล้วว่าเขาทั้งสองคนเป็นซุปเปอร์ดาวรุ่งของปีศาจแดงค่ะ หลังจากนี้ต้องมาลุ้นและติดตามเชียร์ให้เจ้าหนูทั้งสองรายทำผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องในโรงละครแห่งความฝันค่ะ